รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้คุณได้เริ่มออกกำลังกายได้เริ่มดูแลตัวเองหรือยัง
สวัสดีครับ
ถ้ายังไม่ได้ทำไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าคุณอยู่กับรายการอยู่เป็นลืมป่วยวันหวานอรุณภาค่ะ
ครับ อยู่เป็นลืมป่วย แอนดี้เขมพิมุกครับ
ใช่แล้วนะคะ อย่านะคะ อย่าอยู่เฉยๆ อย่าขี้เกียจบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้อันตรายมากๆอืม
คือถ้าคุณเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกได้เลยสุขภาพคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่าอาจจะแบบว่าไม่ป่วยอีกต่อไปเลยก็เป็นได้
ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็เจอกันเป็นประจำแบบนี้ทางช่องอัมรินทร์ทีวี HD 34 นั่นเองค่ะ
ต้องถามเลยนะฮะว่านี่ก็มากลางปีกันแล้วจะสิ้นปีแล้วได้ตรวจสุขภาพแล้วหรือยังคุณผู้ชมครับตร้วจหรือยัง
อืม ค่ะ โอ ค่ะ ยังเลยเขาไม่มีเวลาเสียใจ
ผม ก็ยังไม่ได้ตรวจ
แหมถามน้องเหมือนตรวจแล้ว
ไม่แต่ผมออกกำลังกายตลอดไง
อ่ะโอเคเหมือนกันใช้วิธีนั้นเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่จะบอกงี้ว่าโดยปกติแล้วเวลาเราไปตรวจสุขภาพเนี่ยเรามักจะตรวจไปไง
อืม
full package เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเลยนะครับแต่วันนี้ครับผมมีข้อมูลครับจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติครับเขามีโครงการเกี่ยวเรื่องว่าตั้งหลักก่อนตรวจ
อ่า ตั้งหลักก่อนตรวจยังไงคะ
จะเป็นยังไง อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
ไปฟังเลยครับ
ค่ะตั้งหลักก่อนตรวจ
โอ้โอใครที่กำลังไปตรวจสุขภาพฟังทางนี้ก่อนเลยนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.เนี่ยเขาเปิดตัวโครงการตั้งหลักก่อนตรวจครับเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในการตรวจสุขภาพที่เหมาะสมประเดิมด้วยการจัดเสวนาร่วมกับนิตยสารชีวจิตโดยผู้เชี่ยวชาญในการดูแลสุขภาพพร้อมจัดทำหนังสือตั้งหลักก่อนตรวจ 20 คำถามคำตอบเรื่องสุขภาพครับจำนวน 30,000 เล่มเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่สนใจทั่วไปฟรีครับ
งานนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างนิตยสารชีวจิตนะคะแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.นะคะในการที่จะรณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของการตรวจสุขภาพนะคะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยค่ะได้มีการตรวจสุขภาพกันเป็นประจำทุกๆปีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะค่ะด้วยความที่เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่นิตยสารชีวจิตเนี่ยค่ะเรานำเสนอแล้วเราก็ concern เรื่องสุขภาพของประชาชนอยู่ตลอดนะคะแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเองเนี่ยเขาก็ มีการวิจัยมีการทำงานด้านนี้มาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการดีที่เราทั้งสองเนี่ยค่ะจะจับมือร่วมกัน แล้วก็มีจุดประสงค์ร่วมกันก็คือเรื่องของการทำให้เรื่องการตรวจสุขภาพในประชาชนทั่วๆไปนะคะ เป็นรูปธรรมสักทีนึงแล้วก็ ในอนาคตแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อช่วยให้ประชาชนคนไทยเนี่ยค่ะได้มีสุขภาพดีนะคะ
โดยโครงการตั้งหลักก่อนตรวจนี่นะครับจะเป็นเหมือนคู่มือที่ช่วยแนะนำทุกคนว่าควรศึกษาข้อมูลพื้นฐานอะไรบ้างที่จะเป็นตัวช่วยในการตรวจสุขภาพเกิดผลอย่างแม่นยำได้ประโยชน์รู้เท่าทันและสามารถเลือกตรวจตามความจำเป็นครับและเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดด้วยนะครับพร้อมสานต่อมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 6 ให้เกิดการขับเคลื่อนนโยบายการตรวจสุขภาพที่จำเป็นและเหมาะสมสำหรับประชาชนครับได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคมด้วย
ตั้งหลักก่อนว่าก่อนที่คุณจะไปตรวจสุขภาพ คุณจะต้อง ทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องให้คุณหมอซักประวัติ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการตรวจสุขภาพก็คือการดูแลตนเองค่ะ เราจะไม่มุ่งที่จะให้ หมอเป็นผู้รักษาเรา แต่เราควรจะเป็นเจ้าของชีวิตเจ้าของสุขภาพของเรานะคะ ในการที่จะดูแลสุขภาพของเรา
จริงๆ แล้วเนี่ยโครงการในวันนี้ตั้งหลักก่อนตรวจโรคเนี่ยนะคะ มันเป็นการพูดถึงว่า 1 คนเราทุกคนจำเป็นต้องตรวจร่างกายไหม หรือที่เราเรียกกันว่า check up ร่างกายตรวจประจำปีนะฮะแต่ต้องมีความรู้เพิ่มว่า หลักการที่เราจะต้องตรวจร่างกายนั่นคือ 1 อายุถึงเวลาที่ควรตรวจหรือยัง เพศ แล้วก็ความเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงในการใช้ชีวิตนะคะ กับ 2 เวลาที่เรามักจะคิดว่า แพ็กเกจ โรงพยาบาลให้มาในราคาเท่านี้เป็นแบบว่า maximum ตรวจ 50 โรคสมมุตินะคะ เป็นแบบอะไรก็แล้วแต่จำเป็นแค่ไหน เพราะฉะนั้นการตั้งหลักก่อนตรวจก็หมายความว่าให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้น ว่าการตรวจประจำปีควรจะต้องทำยังไง
ทั้งนี้นอกจากการจัดเสวนาร่วมกับนิตยสารชีวจิตในครั้งนี้แล้วนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจะจัดให้มีการรณรงค์ในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องทั้งการจัดนิทรรศการให้ความรู้ตามสถานที่ในชุมชนต่างๆเพื่อเข้าถึงประชาชนในวงกว้างรวมไปถึงประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆและการเผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งคาดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่ต่ำกว่า 20 ล้านคนทั่วประเทศเลยครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองตั้งหลักก่อนตรวจอุ้ยแล้วคู่มือเขาหวั่นว่าโอเคเลยนะ
ถูกต้อง ลองนะถ้าสมมติใครได้ไปลองอ่านกันดูครับเพราะว่าจริงๆแล้วการตรวจสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่ถ้าตรวจที่มันแบบตรวจทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันก็เกินความจำเป็นเนาะ
อาจจะเหมือนเปลืองตังค์ไปหรือเปล่าหรือเขาอาจจะกลัวแพ็กเกจการตลาดของโรงพยาบาลที่แบบเหมาแล้วราคาแบบโอ้โหแพงจังเลย
ใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ก็นะอย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องสุขภาพมันสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนไปตรวจดูแลก่อนไหม
อืม ค่ะ ถูกต้องดีที่สุดก็คือดูแลตัวเราเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงค่ะแล้วช่วงหน้ามาดูแลตัวเองกันดีกว่านะคะถ้าคุณส่งคำถามมาลองลุ้นว่าจะเป็นคำถามของคุณหรือเปล่าในช่วงหมอประจำบ้านค่ะ
ใช่แล้ว สักครู่เดียวครับ ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
คนที่เขียนมาเนี่ยเขาบอก 31 ปีครับ
31 ปีวัยกลางคนค่ะ
มี ก้อนเนื้อ
อืม
ที่ต่อมไทรอยด์คุณหมอก็แนะนำว่าต้องกินยาฮอร์โมนไทรอยด์ทุกทุกวันเกิดอาการข้างเคียงครับ
ค่ะ
ผมร่วง
ค่ะ
เลยสงสัยว่าเป็นเพราะฮอร์โมนไทรอยด์หรือเปล่า